สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมช่องหมูสตาร์ชาแนลทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะลงสูตรหลักสิบล่างนะคะ เป็นสูตรเก่าเดินดีนะคะ ทั้งหมด สิบเก้า งวดนะคะสำหรับสูตรนี้ ตัวเลขทั้งหมด ห้า ตัวมา หนึ่ง ตัวนะคะสำหรับสูตรหลักสิบล่างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เสร็จแล้วแอดจะเทียบกับสูตรเก่านะคะสองสูตร อ่าเทียบกับสูตรเก่าสองสูตรก็เดี๋ยวค่อยดูนะคะ เดี๋ยวดูที่สูตรนี้ก่อน ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากคำเตือนนะคะ วิดีโอเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปใช้ทุกครั้งนะคะ หลักสิบล่างสูตรห้าตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เริ่มงวดที่ออกสามศูนย์ อ่าอันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ หลักที่ใช้บวกกันนะคะ หลักหมื่น สองครั้งหน่วยล่างสองครั้งหน้าที่สองหลักหน่วยสองครั้งท้ายที่สองหลักร้อยสองครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้งนะคะ ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกสองนะคะ เอาสองบวกสองบวกเก้าบวกเก้าบวกศูนย์แล้วก็บวกสามบวกสามแล้วก็บวกแปด ผลรวมเท่ากับสามสิบหกนะคะ เสร็จแล้ว อ่าบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกสองนะคะ งวดนี้ได้หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสาม มาที่สามศูนย์นะคะ ก็มาเลขสาม ต่อมาออกหนึ่งหกเข้าเลขหนึ่ง ต่อมาออกหกสองเข้าเลขหก ต่อมาออกหนึ่งหนึ่งเข้าเลขหนึ่ง อ่าต่อมาออกหกเจ็ดเข้าเลขหก ต่อมาออกเก้าหนึ่งเข้าเลขเก้า ออกสี่หกเข้าเลขสี่ ออกหกหกอันนี้เข้าเลขหก ออกสี่สี่เข้าเลขสี่ ออกหกสามเข้าเลขหก อ่าออกหนึ่งสี่เข้าเลขหนึ่ง ออกเก้าหนึ่งเข้าเลขเก้า ออกแปดห้าเข้าเลขแปด งวดนี้ออกแปดเก้าก็เข้าเลขแปด งวดที่สิบห้าหนึ่งสองห้าหกแปด หนึ่งสองห้าหกแปดออกหกหนึ่งเข้าเลขหก อ่าอันนี้ สิบห้างวดนะคะ ทีนี้มาดูงวดที่สิบหก งวดที่สิบหกออกศูนย์เก้า เข้าเลขศูนย์ งวดที่สิบเจ็ดออกสี่สามเข้าเลขสี่ งวดที่ สิบแปดออกเจ็ดเก้าเข้าเลขเจ็ด อันนี้จะเป็นงวดล่าสุดนะคะสองสามหกเจ็ดเก้า ห้าบวกห้า บวกเก้าบวกเก้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ดสองครั้งบวกศูนย์หนึ่งครั้ง ผลรวมได้สี่สิบสองนะคะได้เป็นเลขสอง บวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะคะ งวดล่าสุดออกเจ็ดแปดมาที่เลขเจ็ด อ่าเข้าหลักสิบตรงนะคะในงวดล่าสุด งวดล่าสุดแอดไม่ได้นำมาเทียบชนนะคะเพราะว่า มันไม่ไม่ตรงสูตรอื่นนะคะแต่ถ้าเอามาเทียบชนเนี่ยมัน มันไม่มีเลขแปดเลยงวดล่าสุดแอดเลยไม่เทียบนะคะแอดก็เลยดึงออกไปก่อน อ่าแต่ว่าปรากฏว่าเข้าตรงหลักที่เลขเจ็ดนะคะ งวดนี้ อ่าเอาเก้าบวกเก้าบวกแปดสองครั้ง บวกเก้าอันนี้บวกเก้า บวกสามบวกสามบวกสอง ผลรวมได้หกสิบนะคะได้เป็นเลขศูนย์ อ่ารอบนี้ได้เลขศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะคะในงวดล่าในในงวดนี้นะคะศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ด อ่าศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ดนะคะ สูตรนี้ถ้าแอดเอามาเทียบกับ อ่าสูตรเก่านะคะถ้าแอดเอามาเทียบสูตรเก่า อ่าถ้าแอดเอามาเทียบชุดนี้นะคะในรอบนี้ สูตรจะชนกันได้เลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะอ่าได้สองตัวก็คือ อันนี้มันศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เอามาเทียบก็ อ่าจะชนกันที่เลขศูนย์ ชนศูนย์ แล้วก็ชนเจ็ดเหมือนเดิมนะคะในรอบนี้ ชนศูนย์กับชนเจ็ด ชนสี่สูตรก็ได้ตัวเดิมนะคะสำหรับรอบนี้หลักสิบล่างนะคะ ทีนี้มาดูอีกชุดหนึ่งนะคะที่แอดเทียบชนกันสองสูตร อ่าอันนี้ก็สูตรเก่าที่เข้าตรงนะคะสำหรับชุดนี้ อ่าส่วนสูตรนี้ก็เข้าตรงเหมือนกัน อ่าส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะเป็นสูตรเก่า อ่าเทียบสองสูตรเนาะดูทีละชุด เดี๋ยวคลิปต่อไปแอดถึงจะสรุปหลักสิบนะคะก็คือเทียบทุกสูตรให้ดูนะคะเดี๋ยว พร้อมกับตัดเลขดับด้วยนะคะในงวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านนะคะ โอ้ยขอโทษทีค่ะ อ่าสำหรับหลักสิบล่างสองสูตรนี้นะคะ อ่ามัน ตามจริงมันมีบางงวดมันเดินไม่ตรงนะคะแต่ถ้าเทียบชนแล้วเนี่ยมันก็จะ มาหนึ่งตัวนะหนึ่งตัวถ้าไม่เข้าสิบก็เข้าหน่วยอ่ามาดูนิดนึงนะคะ อ่าคราวที่แล้วนี่แอดเทียบชนให้ แปด เก้า สี่เนาะเน้นไปที่เลขแปดก็มาตัวหนึ่งนะคะที่หลักหน่วย ส่วนงวดนี้ก็อ่าแอดเทียบชนกันเอาไว้แล้วนะคะสองสูตรนี้ ได้หนึ่ง สอง เจ็ดนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดที่สอง หลักสิบล่างสูตรเก่านะคะ อ่าสูตรที่หนึ่งนี้ก็เป็นสูตรเก่า สูตรเก่าก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ อ่างวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสาม ใช้หกบวกสี่ครั้งนะคะหก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกเป็นสามสิบ งวดนี้เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดนะคะในรอบนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด อ่า ก็คือสูตรที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่สอง ทั้งหมดยี่สิบหกงวดนะคะ ยี่สิบหกงวด อ่าเดี๋ยวดูสูตรที่หนึ่งนิดนึงเนาะสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งอ่าหลุด หลุดเข้าหลักหน่วยอยู่สองครั้งนะคะก็คืองวดที่สิบเก้าเนาะแล้วก็มาหลุดเอางวดที่ออกศูนย์ เก้าอ่าสองครั้งเท่านั้นนะคะ อ่าอันนี้คือสูตรที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่สอง อ่าก็คือสูตรนี้นะคะก็หลุดสองครั้งเหมือนกันนะคะ อ่าหลุดสองครั้งก็คืองวดที่งวดที่ยี่สิบนะคะเข้าห้าหลักหน่วย มาหลุดงวดที่ยี่สิบสามหลักหน่วย ยี่สิบสี่ตรงยี่สิบห้าตรง ส่วนงวดล่าสุดนะคะอ่าเข้าผิดหลักอีกเป็นงวดที่สาม เข้าที่เลขแปดนะคะงวดที่สาม สูตรนี้มาไม่ค่อยตรงนะคะแต่ว่าพอเทียบแล้วมันก็จะ อ่าเอามาชนกับสูตรที่หนึ่งมันก็จะมาตัวหนึ่งนะคะ อ่างวดนี้เอาเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้านะคะก็จะได้เลขห้า ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สองเนาะงวดงวดนี้ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สองอ่ะ แอดเอาสองสูตรนี้นะคะมาเทียบชนกัน อ่าตัวเลขที่ชนกันนะคะ สูตรนี้มีแค่สูตรเดียวเนาะสูตรนี้ไม่มีศูนย์ หนึ่งมีนะคะชนสองสูตรสอง สองสูตร สามไม่ชนสี่ไม่ชนอีกตัวหนึ่งคือชนที่เลขเจ็ด อ่ะงวดนี้ได้สามตัวนะคะสำหรับสองสูตรนี้ชนกัน อ่าออกมาเป็นเลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขเจ็ด อ่าถ้าแอดเอา สูตร นี้นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด อ่าเอามาเทียบอ่าเดี๋ยวแอดเทียบให้ดูนะคะ เทียบชุดนี้ เมื่อกี้เอาไปเทียบกับชุดเก่าสามสูตร อันนี้ก็เอามาเทียบกับชุดนี้นะคะศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ชนกันสองตัวนะคะชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด อ่าถ้าเอาชุดนี้มาชนนะคะชนหนึ่งกับเจ็ด แต่ถ้าเอาสูตรที่สาม มาชนกับชุดนี้นะคะจะชนกันที่เลขศูนย์กับเลขเจ็ดอ่าประมาณนี้นะคะสำหรับหลักสิบล่าง อ่าถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มอีกแค่ตัวเดียวก็คือเลขหนึ่ง อ่ารอบนี้นะคะ เพิ่มแค่เลขหนึ่งแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปแอดจะ สรุปหลักสิบล่างนะคะเทียบชนกันทุกสูตรแล้วก็พร้อมกับตัดเลขดับหลักสิบนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ ลงแนวทางให้ทุกท่านได้รับชมเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟังช่องหมูสตาร์ชาแนลนะคะตั้งแต่ต้นจนจบทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ อ่ะก็ฝากกดติดตามทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินที่ทำคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ